อืมคือน้ำเวลานอนได้น่ะ วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน เนาะ เพิ่นสอดปลาเกี่ยวมาที่นี่ลูกหลายบ่ ทาง ลุงใหญ่ก็เข้ามาทาง นาเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเฮาก็สิได้มาเบิ่งวิถีชีวิต ทางครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่น มากดมัน เนาะ แล้วก็มี การอยู่ไฮ่อยู่นาหาอยู่หากินแบบ ทางอีกหน่อยเพิ่นก็สอดปลาในหนองพี่น้องเอ้ย เนาะบางเทื่อเฮาเข้าแต่ ถ่ายการสัมภาษณ์เฮาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะ เป็นไดลูกมีบ่ปลา <laughs> ไปดึงเอาแต่ขี้ต้มมานี่ <laughs> บ่มีเด้นี่มีแต่เขียด
มีตัวเดียวนั่นนะกับ
มันยังตัวเดียวนะปลาบ่ โอ้จุเจ้าแก่เอาแต่ขี้ดินภูมันติดขึ้นเลยภูปลายังปลาซิวกุ้ง ปลาเดี๋ยวมีอยู่ได้หากุ้งน้อย
ไอ้มูนี่
กุ้งน้อยติดออกจากนะ โดยพี่น้องเนาะวันนี้เฮากาได้ออกมาทาง หัวทางสวนทางไร่ทางนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทางไร่ทางนาเนาะช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีก็เสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็เข้า เวียกงานอัน ที่สองก็คืออาชีพเสริมเพิ่นก็คือว่าเพิ่นสิกลมันจังซั่นเนาะ ก็ส่วนหลายก็สิบ่ได้เข้าเรือนเข้าซานเข้าบ้านเข้าเมืองแต่ว่าแล้วหลังจากเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีแล้วเพิ่นก็สิดำเนินการต่อก็คือกลมันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ลุงใหญ่ก็เข้ามาทางไร่ทางนาทางรั้วทางสวนเพิ่นก็บางที่เฮาก็สิได้ไปกลมันซอยเพิ่นมื้อนี้เนาะ อ่าติดตามกันต่อไปพี่น้อง กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอ่าอยู่ภายในประเทศเฮาหรือว่าฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยอ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ อยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องลุงใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ให้เกียรติติดตาม ช่องลุงใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงใหญ่กับเป็นพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มามื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ออกมาทางทงไฮ่ทงนาก็ลมห้วยห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฮอดมันฤดู หนาวเลยพี่น้องเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็คือว่าใส่เสื้อซองสั้นเกือบสิบ่อยู่พี่น้องเอ้ยความหนาวความเย็นเนาะ อ่ามันนี่ก็มีลมห้วยๆพี่น้องเอ้ยการสัมภาษณ์ก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย วันนี้ลุงใหญ่กับพาทีมงานออกมาทางทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ๋ยทางหัวทางสวนหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วแล้วเนาะ ทางชาวบ้านเฮาก็มีการดำเนินการต่อคือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก็บข้าว เก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วแล้วเพิ่นก็สิเริ่ม กลมันพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือมัน สับปะดังหรือว่ามันห้านาทีเออบ่หรือว่า นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าลุงใหญ่ก็บ่ฮู้คักปานใด ก็บ่เคยปลูกเนาะ <laughs> อันนี้ลุงใหญ่ก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องเพิ่นที่ว่า เพิ่นเป็นเปี้ยเป็นพิการในพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ย่างบ่ได้ว่าซั่นเนาะเฮาก็สิเข้ามาก็ทางหน้าน้องเพิ่นก็มีการกดมัน หรือว่า ขวัดมันเนาะทางประเทศเฮาก็คือฮ้องว่าขวัดมันไปขายว่าซั่นเนาะ ก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดก็ลุงใหญ่สิพาลงพื้นที่ ก็มื้อนี้ก็สิลงพื้นที่มาทางไร่นาตะกร้าของเพิ่นนี่แหละเนาะอ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดก็พิจารณาเบิ่งน้ำกันแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องวิถีชีวิตของชาวนาเนาะโอ้ลมมือห้วยพี่น้องเอ้ยอ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง กินกินจนหน่อยไปอันกดมัน
ยันกล้องจะแตกก่อน
กินตับกระปุ้นพี่น้องเอ้ยเขาเซฟครับ
แม่
อืม พากันมาไปกดมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิอาสาไปกดมันซอยเพิ่น อ่าเด้อ โอ้เต็มอยู่ เขามากดมันซอยเพิ่นมานี่นะเออผู้สาวก็มีมีห้าง <laughs> สูตรมีห้างนางหมายมีเบิดเพิ่นว่ะ
ไปหักนางมามีเพิ่น
อ่า น้องเอ้ย
ไม่กินแต่แซ่บพี่น้องหลายคน
กินตำกระปุ้น แต่เสพคักเอามากินได้แม่ตัวนั้นนะ
แต่แซ่บอยู่แล้วนี่
กินตำกระปุ้นตอนเที่ยง
มือที่พันเป็นเอามาเอง
เจ้าคือบุกินฉะลูก ฮะ
มีแต่แซ่บ
กินยังในกินมังนาว อ๋อเจ้ามาได้จังไดเจ้าเจ้าย่างมาบ่ ขี่รถไถมา อ๋อ อันนี้คือน้องเปี้ยนี่พี่น้องเอ้ยลุงใหญ่มาไทยเขต นี่คือเขตสองเข้ามา น้องเพิ่น มากดมัน จะไปกดมันก่อน มันตัวนี้มันมกได้ว่ามันตัวนี้นะ จะมากดมันได้จากมือเลย
นี่เขาก็วนเมื่อวาน
ตี ได้ลายเตียวเลยปะ
มาขัดตัดตัดนี้
อ๋อ
มันมีหัวอยู่บ่
อืม
ก้นแล้ว
ตัวนี้แบบว่าก้น มันตัวนี้มันมกนะเนาะ
มันเป็นมันมัน มันต้น
โดยโดยมันต้นแดงเฮานี่เนาะ
นี่ เจ้าบ่มีหัวกับเจ้า เห็นเด็กน้อยเขาโกนอยู่ที่บ้านนี่
ที่ ดึงขึ้นรถบ่ได้บ่บ่ได้เนาะดินแน่นเนาะ
แม่บ้านบ่ มัน
โดยโดย
มันจะมีหัวอยู่ปะล่ะ
เด้อ
ลากว่ามันจะมีหัวอยู่ปะล่ะ บ่ มันเด่นเลยเนาะ
อืม กดมันไปมกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาถ่ายบรรยากาศท้องไร่ท้องนามากดมันซอยเพิ่นมื้อนี้จักสิได้จักหัวแล้ว <laughs> จักสิกดเป็นหรือบ่แล้ว อ่ามื้อนี้ว่าสิลงมือทำอยู่แล้วมื้อนี้นะตั้งใจมาอยู่แล้ว อ่ะก็ยังบ่อ่ะมาแล้วเฮาจังเข้าเรื่อง ถามไทยเรื่องราวข่าวๆการเป็นมาก่อนพี่น้องแต่มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งอันตอน กลขั้นตอนแรกก่อน เพราะว่าต่อไปเฮาก็ยังบ่ได้ถามชื่อเสียงเพิ่นมาฮอดก็จับภาพเอาโลด
แม่น
<laughs> ขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าว่ากันเด้อ อันนี้ก็เฮาก็จะเข้ามาเบิ่งบรรยากาศการอยู่ไร่อยู่นาแบบว่ากลมันเป็นจังไดเนาะ
ครับ
คือเอาเสียมกลเอาเลยอันนี้ก็คือว่ามันเฮาสิกลไปมกกินนั่นแหละตัวนี้นะ
มันขายกันต่างหากเนาะ
มันมันเออแมนมันตัวนั้นก็ต่างหากเพราะว่าตัวนี้กับมันแบบว่า มันแดงบ้านเฮาธรรมดาโอ้หัวใหญ่อยู่เด้อนี่
อุ้ยมันแข็ง มันแข็ง
ต้องกลกลน้ำไปเลยเหรอ
ฮะแม่ แต่ว่า มันตัวคลายมันจะปวดง่ายเด้
ตัวตัวตัวนั่นง่ายบ่
แม่ตัวง่ายกว่า
อื มโดยโดยโดย
ตัวนี้น่ะ
โดย โอ้มันลายหัวได้สดๆกันอยู่นะ
ตัวใหญ่เนาะ
อืม ออกมาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ยมานี่มาเปลี่ยนบรรยากาศ โดยกดมันบาสิฟอง ไปมกกินนี่แล้ว <laughs> มันต้นแดง
แม่นมันต้น
อ่าบ่สีคนเนี่ยบ่สีคนได้บ่ตัวนั้นน่ะ
เห็นดินมันแตก
เอาจับจับ
ตัวนี้มันทองไห้ทองหน้าเฮานี่ บ่ ลุงจันทร์เพิ่นอยากซื้อ
บ่บ่ให้ซื้อดอกเอาให้ซื้อ
มากดมันผัวไปใช้สาผัวคือบ่มานำ
ฮะ
เจ้านะ
บ่ค่อย
เออ
ทำอีกยัง
เอา
<laughs>
ก็ข่อยมานี่คือบ่ได้เห็นอันผู้ชายจักคนว่ามากดมันกะ
บ่มีผัว
บ่มีผัวบ่ ท่านได้เอา ผัวบ่มีบ่หรือว่าบ่มีผัว
บ่ได้โสดแล้ว
เป็นมาห้าง
นี่นี่นี่มัน
มื้อนี้ก็สิมาอาสากดมันซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ทหารไม้ เดี๋ยวบุบ
อืมออกมานี่อันนี้เนี่ยมันมันมกกินมันแดงมันอันธรรมชาติบ้านเฮา
มีแล้ว ของหาง
กินแล้ว
ตามเข้ามาอัน
เฮ้ยกินขนมน้องเอ้ย
ให้มันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขนมเอาขนมนี่
บรรยากาศ
ไหนเบิดเลย
ให้ขนมเด้อ
เออไปออกมาได้ขนมนี่ ไปไหม
ป้าแต่กิสวดออกแต่ป่ามัน <laughs> พี่น้องเอ้ย
ไปกินขนมมาเอาไหมนี่ ไปมาเบิดเลย
มามาเอาขนมลูกมาเอาขนม
เด็กน้อยสองคนนั้นมาแล้วว่าใช่น่ะ
ไปกัน
ได้เนาะ ไปสิคนน่ะนี่ ใช้เบิดเลยใช้หมูเจ้าได้เอิ้นมาไหม
ทาง ทางทีมงานเฮาเอาขนมออกมาแจกฮอดป่ามันพี่น้องวันนี้เนาะแจก
ใช้หมูเจ้าบัตรนี่บ่
เด็กน้อย
ยังไฟอีกยังไฟใช้มา
บ่แม่นหมู่น้อง
ฮะ
น้อง
เออน้องกับห้องมารถลูก น้อยๆนะห้องมาเอาขนมเลย
ยังไงเนี่ย
ทีมงานเฮา
บัตรนี่บ่เด็กน้อยบัตรนี่บ่
เดี๋ยวแจกแจกไปเลยไปว่าอันถามมาอีกเฮาก็ให้อีก
ไปที่ไหนมา
เออ ว่าเฮาเข้ามาแจกฮอดอัน
เวลาเวลาเอาเป็นเอาไปได้เอาเป็นบ่
สวนมัน เอาเป็นเด้อลูก
ฮะ ขอบใจเด้อสิให้เป็นบ่ เอาเป็นบ่ ฮะ
เข้าไปเอาเอา
เอาขนมมาได้ปะ
ทีมงานก็มาแจกขนม
ฮอดป่ามันโอ้เอาไว้เท่
มัน
อ่าขนมไฟเชียวขามา
เอาเป็นลูก เออ
เออ ฮะ
เออได้แล้วงามงามงามผู้นี้เอางามเข้ามาลูกมาเอา
ฮะ
เอาเป็นลูกเอาเป็น
อ่าคือยาวเป็นเนาะน้องได้มาเอาลูก
อ่า ถูดยาเอาลูก
มันแดดเด้อ
อ่าวัฒนีบ่
อ่ายังอีกเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวผู้ใดยังบ่ได้เฮาก็แจกไปอีกเนาะยังอีกอ่า
ใช่ เนาะ
เพราะว่าเฮาก็ได้ลงมา
ส่วนมันเพิ่น
สวนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตากเลยเนาะ
ตากอยู่นี่เลยโดยโดย
ถามเพิ่นว่าว่า
โอ้กดแล้วกองไว้แบบนี้พี่น้องเอ้ยนะ ลงมาฮอดสวน มัน โดยโดยโดย มาเบิ่งวิธีกดมันก่อน อืมแบบนี้บ่
อยากได้ก็
โอ้ยมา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 
ฮะ
คอยสิกดให้ <laughs> โอ้ย เห็นแบบนี้เป็นเนาะ
แม่
ดึงขึ้นบ่วันนี้นะ <laughs> เบิ่งพี่เนาะ
มันก็มีจังหวะ
ใช่นี่
มันก็มีจังหวะอาการ
โอ้ยนี่ไหนวะ
นี่ โซฟีเราผู้เดียวนี่นะ มาเด้อพี่น้องพี่น้องมาขวัญมันช่อยอ้ายเฮาในเด้อ
ง่ายดีง่ายดี
บ่นะอ่ะบ่อ่ะ
มาขดมันซอยในเด้อ
อันนั้น มึงถุงว่าเป็นอันนั้น
โอ้
เออว่านะ
ง่ายง่ายวันนี้นะ
เพิ่นว่าง่ายๆเนาะเพิ่นว่าขวดง่ายๆเนาะ
เพิ่นว่าขวดง่าย
ง่าย
เพื่อสิขึ้นก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
ยอดสุดยอด มือเดียวเท่านั้นแหละเอา
มันขาดมันแน่น
ตัวมันขาดในป้าบ่
บ่ป้าเลยพูดเอาก็ได้
โอ้ย
มันขาด
มีหัวเนาะเอาป้าไม่นี่เป็นบ่อไม้เมียนเนาะ
อืม
อืม
แล้วนี่ใช้เสียงยาว
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ชาวนาทีเหรอบ่ คนเชื่อได้ขนมนะนะ
อุ้ย โอ้ยกี่ว่าไม่ฮักนะ
เนาะ
เอ้าขาดพอดี
เอ้าไม่ถอดจับถือจับแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวเราขอบชุดค่ะ
ยามาอีกลูก
เราจะเอาเอาหายดอกเราเอาหายดอก
นี่
ขนมนี่
อ่ะ
คนบ่เคยจับกล่อง
โอ้ย โอ้ย ฮักนั่นนี่ ฮักกับป้าเมียนหมายเมียนเนาะ โอ้ย ได้งานเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่
ได้งานแล้วก็มาขับซอยเลย
เออได้งานได้มันนี่ ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตกดมันฝึกไปก่อน อืมแน่ โอ้ยขออนุญาตแต่ไม่เจ้าอีกได้หัก ฮะ เบิ่งเอาเงาใหญ่ๆลงไปก่อน ง่ายเนาะ
ขึ้นว่าแต่นะ
ง่ายดิ โอ้สุดยอดเลย ง่ายดิ เออคุณ ให้ปิดผู้อันจับไม้ในส่วนลาย เจ้าบ่
จับกันจ้ะบ่
เปลี่ยนกันแม่นเนาะ ถ้าแม่นข่อยนี่ข่อยสิเป็นผู้จับไม้
อืม
อันนี้ก็มุกกินได้กัน
ได้บ่
แม่
ขาดเวิร์ด
เออ โอ้ ขาดไปแล้วนี่
เบล
ดูครับทอดก่อนมัน เออ ไม่ว่าเขากดไปแบบนี้ก็มันสิฮู้ได้ได้ว่ามันเบิดหรือบ่เบิด
โอ้คือกันแบบสมมติว่ามันยังขึ้นหน่อยสิ มันขานะ
อ๋อเบิ่งขวัญมัน
แม่
โอ้ เขาคือแบบนี้ก็ ยังนี่เนาะ ไม่ว่ามันหักมองนี่แม่นเนาะนำไปนี้
อืมมันก็จะอยาก
พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็บุกเข้ามาทางสวนมันไปเลย นะนี่ <laughs> โอ้มันงามงามนี่ เต็มเลยโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยเมื่อย เขาบ่เคยเฮ็ดถ้าเขาเคยเฮ็ดมันก็สิบ่เมื่อย สมองกำลังกาย ขออนุญาตเบิ่งน้ำหน่อย อืมนำเอาแบบนี้ หากระกดมานี่บ่นี่นะบริเวณนี้นะ คนหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้กับมานี่ กล้าว่ามืออื่นนี่แล้วบ่
บ่แล้ว <laughs> คือสิมาเก่งแต่แม่
บ่ ที่ โอ้ โอ้ไปเบิ่งเพิ่นเนี่ยนะหามเอา กดบ่ขึ้น บุกเข้ามาสวนมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ